สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่พุทธบูชาซอย 7ครับผมพาคนดูมากินกะเพราครับที่เขาบอกว่าขายราคาถูกมากแค่20 บาทเอง รสชาติโคตรจ๊วดอะอร่อยจริง เฮ้ยกินแล้วไม่รู้สึกอิ่มเลยอะ
จวด
อันนี้คือแบบพอดีแบบอิ่มอร่อยพอดีแบบ รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะน้องที่เขาเคยกินประจำในทีมผมเนี่ยเขามาบ่อยมากแล้วก็ยืนยันกับผมมาว่าร้านนี้ถูกอร่อยแต่เขาไม่ได้มีแค่เมนูแบบธรรมดานะเขายังมีแบบถาดยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเนื้อให้เลือกหลายอย่างมากมีทั้งแบบหมูกรอบคอหมูย่างกุ้งหมึกหมูสับกับร้านกะเพราถาดพี่อรฮะ เอางี้ร้านพี่มาต่างกับร้านอื่นยังไงอะไอ้กะเพราอะผมก็เห็นมาเยอะแหละ
ของออนก็จะแบบใส่ใจค่ะพี่ใส่ใจ
คือใส่ใจทำเลยเหรอ
วัตถุดิบใช่คุณภาพของเครื่องปรุง
อ๋อ คือทุกอย่างเลย
ของต้องสดสะอาดใหม่
มันชื่อเมนูดีมากเขาบอกว่ากะเพราอย่างเงี้ยหมูหมึกกุ้งอะไรธรรมดานี่คือสิ่งที่เราได้ยินกันแต่ว่ากะเพรารวมที่ชอบเนี่ยก็คือเอาที่เราชอบอะไรอะแล้วก็สั่งแล้วกะเพรารวมที่มีอะร้านมีอะไรก็กินไปเหอะอะไรเงี้ย
ค่ะ กะเพรา ใช่ ใช่เลย มีแค่ไหนก็มีแค่นั้น
อ๋อ อันนี้เป็นถาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จัดให้หน่อยพี่ออนเห็นเขาบอกว่าร้านพี่ออนเนี่ยหมูกรอบอร่อยคอหมูย่างอร่อยถ้าสั่งคู่กับหมูสับจะอร่อยเป็นถาดใหญ่มาเลยพี่
ได้ค่ะ เป็น signature ของที่ร้านเลยเนาะ
รสชาติแบบ อันนี้ signature เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เนี่ยสั่งเป็นเมนู signature ครับกะเพราหมูกรอบคอหมูย่างแล้วก็หมูสับแล้วในนั้นมีไข่ดาวไหมให้ไหมพี่
ได้ค่ะ มีค่ะมีไข่ดาวแถมให้ฟรีหนึ่งฟองค่ะ
มีกี่ใบ ใบเดียวจะไปสะจะ
พี่อยากได้กี่ฟอง
ในถาดมันเยอะแค่ไหน
เยอะนะคะทานได้ประมาณ3-4 คน
4 คนเลยเหรองั้นผมจะขอในถาดนั้นเอาไข่ดาวสัก4ใบแล้วกันไหนพี่ก็บอกว่า4 คนกินนะ
ค่ะ ได้ค่ะ โอเค
ก็เอาสัก4ใบอยู่ในนั้นนะครับจัดให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ โอเคจัดไป
เอาแบบรสชาติแบบจัดจ้านเลยนะ
ได้ค่ะโอเค
ไปครับเดี๋ยวเรารอครับไปนั่งรอพี่ออนทำแป๊บนึงฮะ
รอสักครู่ค่ะ
ร้านติดกับพี่ออนแบบรู้ว่าไม่มีกั้นเขาขายก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ โอ้โหคนมาได้ combo เลยคนดูเทปนี้ได้ combo แล้วอิ่มละ59 บาทเฮ้ยนี่ตกลงคนดูจะดูกะเพราดูก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
มีมันละครับที่ผมเห็นนะตรงนี้มีเลือดครับเลือดลูกชิ้นเอ็นไก่ฮะข้อไก่ครับเฮ้ยเขาทำดูดีแล้วเป็นหม้อดินเท้าไก่
อ่า
ตึนกับตับไก่และอันนี้ก็คือน่องไก่ฮะ ที่ตั้งชื่อร้านตัวเองว่าอะไร
ราชาก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ราชาก๋วยเตี๋ยวไก่ผมมานี่ครั้งแรกผมด้วยแล้วมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่าเป็นความบังเอิญคุ้ม2ต่อมากินแล้วเนี่ยเหมือนได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่อันนี้คือกินได้ไม่อั้น
ใช่ค่ะเลือกกินได้
เท่าไหร่59 บาท
59 ใช่
ถูก เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่พูดว่าอะไรป่ะโต๊ะน้อยที่สุด มีอยู่4โต๊ะ
ไม่ใช่ค่ะสี่โต๊ะนี่คือล้นไปโต๊ะนู้นได้ค่ะ
อ๋อล้นไปที่พี่ออนนะอ๋อสนิทกั่นไม่ตีกันนะ
ใช ไม่ตีกัน
ไม่ตีกันวิธีสั่งวิธีกินกติกาเป็นยังไงครับ
เราจะลวกเส้นให้ค่ะลูกค้าหยิบได้เลย
หยิบได้แล้วก็จัดการปรุงได้เลยโอเคเราสั่งบะหมี่ก่อน
ใช่ค่ะ แต่เรามีข้อแม้คือห้ามเหลืออย่างเดียว
ห้ามเหลือถ้าเหลือ
ปรับอ่ะ
การกินเขาอุตส่าห์ให้กินได้ไม่อั้นแล้วก็ค่อยๆเติมก็ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
จนกว่าตัวเองจะอิ่มนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินเยอะกินได้อย่างที่ผมพูดเสมอแต่อย่ากินเหลือ
ใช่ เติมได้ทั้งเส้นและเครื่องใช่
เติมได้หมดนะอันนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ เฮ้ยแต่ถือว่าคุ้มคนดูเทปนี้มากเลยครับซึ่งมากินกะเพราอร่อยซึ่งกะเพราเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เป็นบุฟเฟ่ต์59 บาทแล้วเพิ่งเปิดมา2 อาทิตย์ผมบอกเลยคนดูโคตรคุ้มอ่ะเทปเนี้ย โอ้จวดเลยพี่ อร่อยอ่ะ คือก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยเลยครับอร่อยเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะถ้ากินไม่หมดจะตีให้ร้องไห้เดี๋ยววันนี้จะกินให้พี่นาวร้องไห้เลย เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเลย คีบเองได้เลย59 บาทคุ้ม อันนี้เรากินเส้นหมดเพื่อให้มันไม่อืดแต่ว่ามาซดน้ำ มาได้ลองแล้วครับฮะ นี่เติมข้าวได้ไหมอันด้วย บ้านพี่ทำโรงสีกันเหรอครับผม น้ำซุปแตงกวาผักน้ำดื่มฟรีโอ้โหใจดีเนาะนี่ลองครับอันนี้เป็นคอหมูย่างกับกะเพราถาดยักษ์รู้สึกว่ากินถาดเนี้ย ถาดเดียวก็อยู่ได้แล้วนะ เป็นร้านกะเพราที่อร่อยเลยครับรสชาติแบบจัดจ้านมีความเค็มความเผ็ดแบบดีเลยครับแล้วคอหมูย่างเขาก็ทำได้ดีนะ เฮ้ยหมูกรอบก็ทำได้ดีอ่ะ โดน รสชาติโคตรจวดอะอร่อยจริง พี่อันนี้ผมไม่ติอะไรเลยนะเพราะผมว่ามันอร่อยจริงๆแหละก็ติอย่างเดียวก็มันอยู่ไกลผม
พี่อยากกินวันไหนโทรมาเดี๋ยวผมขับรถไปส่ง
โอ้ย แล้วผมบอกว่าผมอยากกินทุกวันกินทุกวันเอาไง อร่อยอ่ะ กะเพราอร่อยมาก นี่ เขาแล้วมีเล้ง จริงครับพี่อร่อยกว่ากะเพราอีกอร่อยกว่ากะเพราอีกอร่อยกว่ากะเพราอีก พูดเลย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  พูดเลย อร่อยอร่อย ขอดูหน้าตา20 บาทสักกล่องหนึ่งอะในเมนูที่ร้านมันมีขายยังไง
ก็ถ้าข้าวกล่อง20
มีแบบ
บาทจะรอบเช้าจะมีตั้งแต่9 โมง
นี่ให้ดูนี่กินวันหนึ่งวันละกล่องเนี้ยเอาตรงว่า60 บาทใช้ชีวิตง่ายมากเลยนะ โอ้ส้มตำน่ากินมากเลยครับ
สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้ผัดครับผมเอ้ยมีหอยมีกุ้งเอ้ยน่ากินน่ากินทุกอันเลยเขาดู มันเยอะแค่ไหน
เยอะนะคะทานได้ประมาณ3-4 คน
4 คนเลยเหรอเฮ้ยกินแล้วไม่รู้สึกอิ่มเลยอ่ะ อร่อยมากครับ หมดไปหนึ่งถาดครับจูนนี่จูนสั่งมาใช่ป่ะขอลองชิมได้ไหม ไปฮะ จริงๆเครื่องก็สั่งเขาได้อะแล้วเขาจะมีหอยแมงภู่นะครับมีปลาหมึกมีหมูกรอบคอหมูย่างมีทุกอย่างอ่ะแล้วแต่คุณอยากจะใส่อะไรคุณก็บอกเขาไป อร่อย จวดมากจวดจวด อันนี้กินทุกคำแล้วเคี้ยวได้ด้านเดียวด้านเดียวไม่ว่าด้านนี้เคี้ยวไม่ได้ แต่ <coughs> รู้แล้วครับว่าฉุน <coughs> มาร้านกะเพราแล้วแบบถ้าไม่มีแบบอาจจะอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าไม่ใช่ใช่ป่ะ
นั่นเป็นโหระพาแล้ว
ใช่
ถาดใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากไป
ไม่ได้ใหญ่รู้สึกว่ากินแล้วมัน
ทรมานอ่ะเยอะเกิน
ทรมานอันนี้เหมือนว่าถ้าคนกินเก่งอ่ะคนเดียวกินแบบพอดีกินเลยนะ เอามึงอยากกินเส้นใช่ป่ะเดี๋ยวกูเหลือให้มึงไงนะมึงดูดิกูกินแต่เส้นเว้ยเครื่องแม่งเหลือให้มึงนะเว้ย เซ็งเริ่มมีคนคอมเมนต์ผมบอกว่าเหมือนแบบไม่ชอบน้องอะไรเงี้ยบอกบางทีก็ให้กำลังใจทีมงานผมด้วยนะครับจริงๆทีมงานผมอะบางทีคนพิมพ์มาว่าเขาฟังแล้วเขาก็หมดกำลังใจกันทั้งที่แบบจริงๆเขาก็ไม่ทำอะไรเลยอะแต่แล้วแบบคุณอคติคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเอามาทำไมแต่จริงอะเขาเป็นคนสร้างสีสันให้ตัวผมแม่งมี energy เลยนะ ไม่งั้นผมจะนั่งเงี้ยผมเงียบเขายังให้ข้อมูลกับคนดูได้หรือมีอะไรได้อย่างเงี้ยก็แบบอยากให้แบบเอ็นดูหน่อยครับ มันเพลินอะตอนแรกว่าจะหยุดได้แบบไม่หยุดไม่ได้อะ กินเยอะกินได้ดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพตัวเองครับเพราะว่าสุขภาพตัวเองเนี่ยเงินอ่ะมันหาซื้อไม่ได้นะสำคัญมากแล้วดูแลตัวเองด้วยฝากเบฟิต้าด้วยนะครับผมให้เบฟิต้าช่วยดูแลด้วย
เราก็เข้าใจว่าคนดูอยากจะเห็นอะไร แต่เอาจริงๆไม่ต้องบอกอายุพี่พีทหรอกแต่คืออายุมากขึ้นเนี่ยสมัยเราเด็กๆก็มันทำอะไรได้เต็มที่อ่ะ
มันเหมือนว่ากินแล้วไม่คิดอะไรตอนนั้นมันเริ่มจาก19อ่ะการใช้ระยะเวลาเอาตอนปีนี้41เนี่ยนั่งคิดนะว่าร่างกายถูกใช้มา22ปีในการกินเยอะขนาดเนี้ยทุกวันมันถดถอยแน่นอนครับ เนี่ย รสชาติเอาคือตรงๆแล้วอ่ะมันจัดจ้านนะครับแต่ว่ามันกินง่ายแล้วตอนแรกผมกะจะมากินแค่ชิมอ่ะแต่พอกินมันเพลินแล้วมันก็หยุดไม่ได้อะไรมันดีนะ คุ้ม2ต่อก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่พี่นาคนดูเทปนี้ได้ถึง2ล้าน ราชาก๋วยเตี๋ยวไก่อิ่มละ59 บาท ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะธรรมดา หมดแล้วครับ อันนี้คือแบบพอดีแบบอิ่มอร่อยพอดีแบบจริงๆแบบพอดีแบบพอดีจริงๆอ่ะ เนี่ยน่อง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  หลุดเลยอ่ะลุยเลยครับ ดูผลงานแต่ผมกินไม่หมดเตรียมตัวตีผมแล้ว นั่นแน่ พี่นา
ของออนก็จะแบบใส่ใจค่ะพี่ใส่ใจ
คือใส่ใจทำเลยเหรอ
วัตถุดิบใช่คุณภาพของเครื่องปรุง
อ๋อ คือทุกอย่างเลย
ของต้องสดสะอาดใหม่
ถ้าใครอยากจะมาร้านพี่ออนกะเพราถาดนะฮะสามารถมาได้ที่พุทธบูชาซอย7ครับผม9โมงเช้าถึง1ทุ่มหยุดทุกวันพุธอันนี้ร้านกะเพราถาดพี่ออนนะเด็ดมากวันนี้ซัดไป2ถาดแบบเต็มๆอร่อยครับและร้านราชาก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์แค่59 บาทของพี่นาเมื่อกี้นะฮะตกลงร้านพี่เปิดวันไหนพี่วันไหน
9 โมงค่ะ
เปิด9 โมง
9 โมงถึงบ่าย 3
9โมงถึงบ่าย 3
ใช่ แล้วตอนเย็นก็จะมีตัก 20 บาทด้วย เป็นเกาเหลาค่ะ
แวะกะเพราถาดพี่ออนปุ๊บเจอก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างกันเลยครับติดกันเลยของพี่นานะฮะราชาก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์แค่59 บาทฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยแวะมาครับพุทธบูชาซอย7ครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามพีทแหละครับกินเยอะกินได้ที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม